อันนี้คือยาดมย่อส่วนของผมเองครับ อยากทำให้มันเล็ก แม่เล็กกว่าของเดิมไหม เล็กกว่านะเล็กกว่าเยอะเลยล่ะ เดี๋ยววันนี้ครับผมจะมาทำนี่ทำทั้งอันเลยครับ แต่มันใหญ่อ่ะ ผมชอบดมอะมันหอมดี ยาดมหอมหอม มันใหญ่ครับ เวลาพกไปไหนอ่ะมันลำบาก ผมจะทำให้เล็กกว่านี้ เอาสักครึ่งหนึ่งเหลือให้สั้นกว่านี้ครึ่งหนึ่งแล้วเล็กกว่านี้ครึ่งหนึ่งแบบนี้ครับ อาจจะใช้ไม้หรือปีเนียมทำครับเดี๋ยวลองดูก่อนถ้าได้ไม้สวยๆถ้าไม้ไม่แตกก็ไม้ครับแต่ถ้าไม้ไม่มีผมจะปีเนียมทำครับเนี่ยยาดมครับ หอมจริงครับบุกใหญ่ไปหน่อยเดี๋ยวจัดการย่อส่วนมันลงมาย่อยาดมครับ ไปเดี๋ยวไปหาอะไรกันครับ ผมได้ปีเนียมแล้วครับไปเจอปีเนียมมาแล้ว แต่อันนี้เหมือนใหญ่ไปเดี๋ยวผมจะกลึงให้มันเล็กกว่านี้ ทำมันเล็กกว่านี้หน่อยนึง ตั้งแต่อีกสัก5 มิลครับให้มันพกพาสะดวกครับ ไปทำกันเลยเพราะว่าผมได้ปีเนียมแหละ
มันติดคอท่อติดใต้ท้อง ให้เต็มหมด
อันนี้38 มิลนะครับ ส่วนยาดมอันนี้41 มิล ผมจะลดขนาดลงไปสัก10 มิลครับให้เหลือประมาณสัก3อันนี้มัน41 42เหลือสัก3 32ครับ31 32ลองกลึงออกอีกประมาณ6 มิลครับ ส่วนความสูงนี่ก็อาจจะต้องสูงหน่อยครับเพราะว่า ไอเนี้ยมันเป็นพลาสติกมันบางได้ครับแต่ถ้าเป็นปีเนียมมันต้องให้หนาหน่อยครับ เดี๋ยวมันกลึงไม่ได้ครับ ตอนนี้ก็50 57ก็เหลือประมาณสัก47จะได้ไหม มาทำดีกว่า นี่น่าจะได้เลยครับประมาณ31 32นะ31ครึ่งครับ31ครึ่งเป๊ะ อันนี้ผมว่าผมจะมากัดลายครับ ลายแบบนี้นะ มากดลายครับ ให้ลายมันแบบ มันเป็นยาดมคลาสสิกอะครับยาดมเก่าๆแล้วก็ เน้นความคลาสสิกมันสักหน่อยนึง มากดลาย ไม่รู้มันจะสวยหรือเปล่านะครับ อันนี้ผมจะกดลายครับ คลาสสิกคลาสสิกหน่อย นี่ครับ จะเสร็จแล้ว ที่จริงไม่ต้องกัดถึงนี่เลยครับ เดี๋ยวตรงนี้ต้องทำเป็นเกลียวเลยครับ แต่กัดเอาไว้งั้นนะครับ ปึ๊บ แน่ ก็จะทำ เดี๋ยวต่อไปก็จะจกตรงนี้ครับ เอาสักเท่าไหร่ดีข้างในสัก28 มิลครับ 28 มิลพอ ไอ้ลายเนี้ยมันสวยครับ แต่ผมกลัวมันจะเปื้อนง่าย ไป เดี๋ยวผมไปจกดีกว่า อันนี้ผมก็ได้เกลียวแล้วครับ ต่อไปผมก็จะมาล้วงในครับ ล้วงในเสร็จแล้วก็จะมาตัด ผมก็เสร็จแล้ว เรียบร้อยครับ ต่อไปผมก็จะไปตัดครับ ตัดมาแล้ว ร้อนครับน้องๆเลย เดี๋ยวก็จะไป ทำตูดให้มันดูดีสักหน่อยนึงดูดียันตูดนะของเราอะเราต้องดูดีไว้ก่อนครับตูดยังสวยอะ โอ้ยร้อน ไปผมไปทำตูดต่อเลย นี่ครับข้างใน อันนี้ตูดครับ ประมาณนี้ครับ อันนี้ว่าจะทำไว้ใช้เองครับ ไว้ทำไว้ใช้เองเพราะว่าอันนี้กลิ่นมันหอมดีจะทำไว้ใช้เอง ต่อไปผมว่าไปทำฝาครับ ผมว่าโคตรชอบเลยครับฝีมือตัวเองนี่ คนอื่นไม่ชอบครับแต่ชอบฝีมือตัวเองครับ เพราะไม่มีใครชอบครับเลยต้องชอบฝีมือตัวเอง
ใช่สิใช่สิ
ไปทำฝาดีกว่า อันนี้ผมก็จะทำเหมือนฝา ซี่ที่ผมทำนะครับเพราะว่าเอาลองเอามาครอบกันแล้วมันดูดีครับ นี่ มันค่อนข้างที่จะดูดีครับ เดี๋ยวทำอย่างนี้เลยแต่จะพิมพ์ลาย ก็ประมาณนี้แหละครับแต่จะต่ำกว่านี้หน่อยนึงแต่สูงก็สวยนะผมว่าสูงมันก็สวยนะ เสร็จแล้วครับ ปั๊บ โอเค อันนี้เดี๋ยวผมจะมาทำเกลียวแล้วครับ มันได้ขนาดแล้วลวงได้ขนาดแล้วครับ โอเคครับ ได้ละ ได้ละ พอดีเลยครับ นั่นน่ะ ขั้นตอนเกลียวเสร็จครับ ขั้นตอนเกลียวเสร็จ ต่อไปก็จะไปตัดครับ วิ่งปุ๊บ เดี๋ยวผมก็จะมาทำหัวจุกกันครับ
การเกี่ยวนี่สวย
คลาสสิกดีนะ นั่นน่ะ สุดยอด ตูดลึกลงไปหัวนูนขึ้นมาครับ ใครอยากจะสั่งได้นะครับ เดี๋ยวทำขายครับ แต่มันจะไม่เหมือนกันทุกอันนะครับงานมือเล็กบ้างใหญ่บ้าง อันนี้คือยาดมย่อส่วนของผมเองครับ อยากทำให้มันเล็ก แม่เล็กกว่าของเดิมไหม เล็กกว่านะเล็กกว่าเยอะเลยล่ะ อ่ะ ฝากติดตามนะครับ ให้นาหมี